คือสมัยเมื่อก่อนเนี่ยก็คือตรงไหนที่เดือดร้อนตรงไหนที่มีแนวแนวร่วมนะครับ คอมมิวนิสต์ ในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยท่านก็ สร้างถนนตัดเลยครับแถวบ้านผมนี่ พูดถึงว่าการกว่าจะสร้างถนนเสร็จการสูญเสียก็เยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่า ทาง คอมมิวนิสต์หรืออะไรเนี่ยเขาก็จะมาทำลายนะครับเพื่อไม่ให้ตัดถนนเข้าไปเพราะว่าถ้าความเจริญเข้าไปเนี่ย คือ ความเจริญ เข้าไป คนที่อยู่ป่าก็อยู่ลำบากนะครับนะ ไม่มีที่หลบไม่มีที่ซ่อนนะในหลวงท่านนี่สุดยอดจริงๆครับการการการอันนี้เข้าไป นะวางแผนหลายอย่างนะครับนะ รู้รู้เลย แถวบ้านผมก็โอ้โห รถถูกเผาบ้างอะไรบ้าง กว่าจะสร้างเสร็จนะครับ ถนนจากอำเภอ เขาวงนะครับไป สุดที่อำเภอนาแกนะครับนาแกเส้นหนึ่งก็สามแยกลงมาทางอำเภอเต่างอยนะครับนะ คือตรงไหนมีแนวร่วมเนี่ย ท่านตัดให้หมดเลย สร้างความเจริญเข้าไปเลย แล้วผมก็ แล้วก็ย้ายคนออกไปนะย้ายคนออกไปก่อน นะผมก็ไปอยู่โน่นอยู่ บ้านนิคมร่มเกล้าอยู่ที่อำเภอนิคมคำสร้อยนะครับจังหวัดมุกดาหาร เมื่อก่อนตอนย้ายไปอะ มุกดาหารยังเป็นอำเภออยู่เลยครับนะ มุกดาหารขึ้นจังหวัดนครพนม มาตั้งมุกดาหารเป็นจังหวัดพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะครับ ชื่อบ้านร่มเกล้าเฮ้ย มีหนู หนูมาจากรถเลย ลงมา อ๋อ ไม่ลงอ่ะยกขึ้นเลยครับยก ยกยกขึ้นเลยอ่ายกขึ้นเลยเสมอหน้าอกเลยครับเนาะ อ่ายกขึ้นเลยประเคนถวายเนาะอันนี้นะครับคุณพ่อจ้ายกขึ้นเลยครับพี่ครับ จ้าพนมมือเลย สา สาธุครับผม เป็นบุญเป็นกุศลนะครับ อ่าใจเย็นใจเย็น มานั่งตรงนี้เลยอ่า อ่ามาเลย ยกขึ้นยกขึ้นอ่าสาธุครับผม โอ้ รถหนักบ่ เอาขึ้นมาเลย ยาวเลย อันนี้ก็เป็นค่ายตชดนะครับนะ สัญญาผม โอ้ยไม่ได้เลย พกไปเลย สาธุเลยนะ พี่กรณ์สุดยอดนะครับนะนี่ ของแท้ <laughs> น้ำ ถวายหลวงตานะครับ
สละได้ทุกอย่างนะ นครพนมแล้วก็จะสละรถให้ผม
อ๋อโอ้อนุโมทนาล่วงหน้าเลยครับเนาะ ที่บ้านด้วยไหมธุรกิจที่บ้านด้วยไหมคุณกรณ์สาธุ
ไม่ช่วยไว้เขาเรียกว่าเถอะ
ไอ้ที่ไม่เอาไหม
ไม่เอากลัวคุณต่อย
บ้านเนี่ยไม่เอาไหม
ไม่เอา
ไม่เอา
เอารถอย่างเดียว
หนี้สินด้วยไหมเอาไหม พี่กรณ์เขาไม่มีนะหนี้สิน อันนี้ก็ฐานเอกราชนะครับร้อยตชดสามหนึ่งห้าครับ เดี๋ยวมาหลวงตาสัญญาก่อนนะครับเนาะ สองโมงแล้วครับเนาะ อันนี้ค่ายตชด ไม่มีเก้าอี้เนาะ
หลวงตาเคยหลวงตาเคยพักข้างในนี่นะครับหกสิบสาม หลวงตาพักเท้าช่วงช่วงเนี่ยอยู่ข้างในเนี่ยครับหลวงตา ครับ
ปีก่อนนะ
จำได้ไหมครับหลวงตา จำไม่ได้ ครับ ครับตอนตอนที่มารอบนั้นหลวงตาพักอยู่ข้างใน
จะฉันไหมครับหรือว่าเที่ยงหรือว่าพักเท้านี่ครับ ที่ชูบอกผม ฉันนี่นะครับ
ขอขอในรถพยาบาลก็ได้
ในรถในรถเล็ก
โอเคลง
เทผสมเลยบอก
น้ำมันเยอะ
คนละอย่าง
ต้องกินน้ำก่อนกินยาก่อน
เออเหลือไว้หน่อยนึงเนาะ
เออเหลือไว้หน่อยนึง
กันนิมนต์ดิครับ <laughs> น้องตา สัญญาน้อยๆอ่ะ ป้าต่อ เปิดเปิดเลยก็ได้ตลก เปิดฝาขวดเลยก็ได้ ยาน้ำมัน นะ เทเทน้ำออกก็ได้คุณพุทธ
น้อยไปเททิ้ง
อ้าวมี
กระเทยครับผม
มีอย่างกระเทยป่ะครับ หาไปเปลี่ยนนะ
ประมาณ
ดูดูแล
เนาะ แต่กระเทยครับ กดน้ำวัดความดันนะ
เออเพิ่งเพิ่งมามาใหม่ ฮะ อย่าเพิ่งมาให้หรอ อย่าเอาเรื่องจริงมาพูดกัน
โน่
เออ มักเอาเรื่องจริงมาเว้าสู้กันฟัง ใจเย็นแป๊บหนึ่งครับนะเดี๋ยวนิมนต์ให้
ไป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 ข้างหน้าครับไปข้างหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวผม
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาเยอะแล้ว
มามาเลยครับผมมามาข้างหน้า
โอ้ยเดี๋ยวรถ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 ครับ
มานี่เลยลูกเอาไปเนี่ยเขาไปทำไม
เอามาเลยมาเลยมาเลย
รถครับมามาครับรถรถมาครับมามามา
ก็ได้อะ
มารถครับรถรถมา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 
มานั่ง
ครับครับครับ
ครับ พักสักหน่อยก่อนปู่สั่นน้ำนะพักสักหน่อยแป๊บหนึ่งจักนาทีหนึ่งก็ยังได้ให้ให้มันเด่นนี้ก่อนปู่
ระวังรถเออปิดรอข้างหน้าเลยลูกเลย
เออไม่เป็นไรบอกให้เขาไปใกล้ หลายคนผู้ว่าหลาย
โอเค
หลายผู้ว่าครับ หลายผู้ว่า
ให้ให้หยามันแหลนก่อนสักหน่อยปู่ค่อยๆไปสักหน่อย มีมีแต่ผู้ว่าใช่ไหม
มีแต่ผู้ว่า
ไม่มีผู้ช่วยเลย
ทำให้เขาเหนื่อยเลย
นี่ท่าน ท่านท่านเจ้าคุณเลย ท่านเจ้าคุณครับ
ครับ
มีมีมีคนช่วยยังครับตอนนี้
อาจจะขับให้ได้นะ
เอ๊ะ
ได้นะจะขับรถเหรอ
ผมก็อยากเอากุญแจให้คุณผู้
โอ้ยหมดก็ทิ้งกันมาเลยผมแค่นี้นิดเดียว
มัน
ไม่เป็นไรครับ
โอ้ยท่าน แต่โกมาวันไหน
เอาแต่ไว้ลูกแต่ไว้เอามือแต่น้ำ
อายกขึ้นเลยครับไอเป็นแพ็คอายกขึ้นเลยครับ
เอาเป็นแพ็คยกขึ้นเลยเด้อ
เป็นแพ็คยกขึ้นเสมอหน้าอกเลยครับผม ครับยกขึ้นเลยเด้อจ้ายกขึ้นเลยลูก ตาน้อยยกขึ้นสาธุครับผม ตอนนี้ก็เป็นลานฮอนะครับ ท่าน ลานฮอ แถวนี้ก็ ตั้งเพราะว่าอยู่ไม่กี่กิโลนะ ไม่กี่กิโลก็จะเป็นนี่นะฝั่งโน้นก็เป็นสปลาว ห้องน้ำ
เดินกลับคืนนะครับจะเปิดข้างหลัง ครับครับครับ
อ๋อ โอเคผ้าเช็ดมือเฉย มีชักโครกไหม ไม่มีนะ เอาฝั่งนี้ก็ได้นี่ ฝั่งฝั่งนี้เป็นชักโครกนี่ พี่พี่พี่กรณ์ ฝั่งนี้เป็นชักโครก พี่กรณ์พี่กรณ์ฝั่งนี้เป็นชักโครกไอ้เป็นเป็นโถนั่งแบบนี้ดีกว่าหลวงตาจะได้ไม่
มันเปียกอะดิ
ครับทางนี้ก็ได้ปู่
มันเปียกเด้
เดี๋ยวไม่เป็นไร เพราะว่าหลวงตาท่านปวดหลังนั่งสบาย
เดี๋ยวผ้าเช็ดมือไหม
ครับอันนี้ ครับผม เขาลุกลำบากเลยตอนนั้น ใช่
ก็รถพยาบาล โรงพยาบาลน่าจะอยู่อนามัยหรือเปล่าครับ เห็นว่านั่นอยู่ที่อนามัย
อ๋อ พยาบาลเราเหรอ
แต่ก่อน โรงเรียนปิดแต่ก่อน วันอาทิตย์วันเสาร์อาทิตย์โรงเรียนปิดนักเรียนเยอะ ก็นักเรียนมารอ นี่ก็ นี่ไปก็ไม่มีนะครับห่าง มีแต่เขา ข้ามเขาไปนู่นก็ไปนู่น
หมู่หมู่บ้านอีกไกลไหมครับเนี่ย
ก็ไกล
ห่างห่างกันอยู่ไหมครับเนี่ย
ห่าง
เขาเขามีอีกไหมครับ
เขา ข้ามเขาครับเนี่ยเขาเป็นลูกอ่ะ นี่ก็จะเข้า นี่ก็จะเข้าจะเข้าเขต
โอ้อย่าบอกว่าเขาหนักกว่านี้อีกเหรอ
ก็จะเป็นตรงนี้ก็จะเขาหนักกว่า ช่วงนี้ครับเป็นช่วงเป็นช่วง ก็อีกไกล
โอ้
โอ้
ไม่ใช่ไม่ใช่เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมปิดให้อ่ะอ่ะอ่ะท่านเพื่อนก็โอ้
ไกล
ฝากไว้ก็ได้ฝากไว้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว ท่านเพื่อนนี่เนาะโอเคที่ใครที่มันนะ
นี่ใช่ไหม
ไม่ใช่ ก็เลยหายไปเลยเอา เพื่อนเพื่อนนี่จัดให้จังเลยเนาะ
ดูแล้วครับท่านพี่ผมน้อยใจครับ
สาธุ
น้อยใจผม
ถูกถูก
ออกแต่กล้องทุกวันทุกวันวันนี้จัดให้ครับผมวันนี้ เนี่ยครับจะได้จะได้เท่าเดียวกันเนาะจะได้ไม่น้อยใจทุกวันนี้ งอนตุ๊บป่องตุ๊บป่องทุกวันนะครับดูนะครับญาติธรรมทุกท่าน วันนี้วันนี้เขี้ยวเขี้ยวแห้งเลยครับยิ้มดูนะครับ ท่านพี่ผม
หาได้ยาก
ท่านพี่ผมเขี้ยวแห้งเลยครับเอาน้ำชุบนี่แช่เลยนะครับวันนี้ยิ้มเลยครับ
อย่าอย่าถึงที่ผมเด้อ
ครับทุกวันบ่นน้อยใจผมนะครับ
อิจฉาอิจฉา
กลัวบุญไม่เท่าผมอิจฉาผมนะครับ
อิจฉาอิจฉาแบบบางครั้งมันอิจฉา
ดูตาร้อนเลยครับ
เพราะถ้าเขาถ้าเขาสูงกว่านี้เนี่ย ไม่ยากเหมือนกัน
มันนะ
เออกลัวจะเป็นเมื่อวานโอ้โหเมื่อวานเนี่ย
เมื่อวานมันไกลมันไม่ค่อยสูงแต่มันไกลมัน
ถ้าถ้ามันใกล้เหมือนแถวปลายแถวอะไรโอเคอยู่
มันมันขึ้นตลอด อ่ามันมันมันชันมันเออ
เออระยะสั้นสักร้อยเมตรอ่ะ
อ่า
อันนี้มันกับสั้น
ห้าสิบเมตรโอเค
มันมาชันแต่มัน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 ยาวครับ
มันยาวมันยาว
มันจ้วงขึ้นไปไม่หมดไง
เมื่อวานเนี่ยโอ้โหเล่นเป็นทีละสองสามกิโลตายแล้วโอ้โห
ก็นั่นแหละ
พักสามรอบยังไม่ยังไม่พ้น
เนี่ย อ่าเก็บไว้
มานี่ก็ได้มาอันใหญ่
เอาเนี่ย
เอาอันนี้ดีกว่า
เก็บไว้ดีนะอย่า
เอาเก็บที่ในใส่กระเป๋า
อ่าครับ
ผม